กาแฟค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาแยกใส่ขวดเรียบร้อย <laughs> อืม โอ้โห เต็มแก้วพอดี ที่จริงครอบครัวเรานะทำเป็นหมด อาหารฝรั่ง พิซซ่า สปาเกตตี้ อะไร อาหารฝรั่งอะทำได้หมด ลูกคนโตก็เป็นเชฟ เชฟอาทิตย์ อยู่เมืองนอกก็ทำเกี่ยวกับร้านอาหาร แต่เขาเป็นลูกน้องเขานะ ร้านอาหารเขาระดับ ระดับห้าดาว ร้านสุดท้ายนี่ทำร้านของลูก ลูกทูตค่ะ ลูกทูตโมร็อกโก เพราะเขามีเพื่อนเป็นโมร็อกโกเยอะ <laughs> หัวดำกับหัวหงิก <laughs> หัวงอ เป็นเพื่อนกัน อืม กาแฟค่ะเพื่อนๆ ได้บรรยากาศค่ะ อากาศดี บรรยากาศดีค่ะ <laughs> อืม หก อู้หกค่ะ อืม ไม่เป็นไร อืม ลงไปหมดแล้ว <laughs> อืม ออนสิริ ไม่เป็นไร ตอนนี้ดื่มนิดเดียว แก้วหนึ่งก็ดื่มครึ่งแก้ว กินไม่หมดแก้ว ชุดสวยเปื้อนกาแฟหมดละ <laughs> โอเค นี่ประมาณเอาพูดถึงเรื่องของขายนะคะ ทำเป็นกันหมด แม่ก็เป็นลูกก็เป็น แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเชฟอาทิตย์ออกมานี่ว่าจะให้ขายของอยู่บ้าน แต่เราทำนี่ เอ่อชาติฝรั่งจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าจะเป็นพวกสปาเกตตี้พิซซ่าอะไรนี่ก็เหมือนเจ้าตำรับเลยค่ะ ส่วนผสมเราก็จะมีนะของ ต่างประเทศ น้ำมันมะกอก อะไรพวกนี้ เราจะเราก็ทำหน้า เอ่อ อย่างน้องกายนี่จะกินนะ อะไรนะ ซาลามี่ ซาลามี่แพง ซาลามี่แพงแล้วก็ สำหรับเราเราก็จะกินนะ มะกอก มะกอกน้ำแล้วก็ cabbage cabbage ก็จะเป็นพวกดอกขี้เหล็กอะค่ะ ดอกขี้เหล็กดองค่ะ แต่ ของของที่ รสจัดจ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็ปลาปลาอะไรนะ โอ้ไม่กินนานจนลืมชื่อ เหมือนปลาซิวแล้วเขาแล่ อันชูฟีอันชูฟิส เนี่ยสามอย่างเนี่ยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่งั้นมันจะ เอ่อนี่เชฟ เชฟฝรั่งเศสเขาบอกนะ ของรสจัดเนี่ย เธอต้อง เธอต้องเลือก caper หรือว่า olive หรือว่า anchovy เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซาลามิ อร่อย มันก็มีเอ่อเขาก็มี แฮม มี sausage ของพิซซ่าที่เราสั่งทุกวันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับพิซซ่าเลยนะ <laughs> แต่ถ้าเราทำ เราจะทำซอสมะเขือเทศสดเอา มันจะอร่อยกว่า ใช้เวลาเคี่ยวหน่อย ถ้าที่อื่นน่ะก็เป็น ก็ใส่ไอ้ ketchup ทั้งนั้นค่ะ เป็นถัง ซื้อเป็นถังๆ แต่ลูกชายเขาไม่ไม่ยอมใช้ของสด บอกว่าแม่ แม่ใช้ของสด ถ้าแม่ขายดีแล้วแม่เอาไม่ทันนะ จริงๆอะ ถ้าขายดีแล้วเราก็เอาไม่ทันอะ <laughs> แต่ของเราติด ติดธรรมชาติ คนกินเขาก็จะ จะรู้รสชาติเอง ไม่เป็นไร แล้วก็ ตั้งราคาเท่าที่เราจะจะตั้งได้ สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้นี่ต้องเคี่ยวค่ะ ใช้หอมใหญ่ มะเขือเทศ น้ำมันมะกอก เนย เคี่ยว เคี่ยวให้เหนียวค่ะ เวลาเอามาราดสปาเกตตี้นะคะ อุ้ยผีเสื้อสวยงาม เวลาเราเอามามาราดเส้นนะ แล้วก็เวลาเราผสมกันนะ ซอสเนี่ยจะติดกับเส้น ไม่ใช่ซอสเป็นน้ำเหมือนขนมจีนนี่ไม่ใช่ค่ะ ซอสต้องติดกับกับเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้แต่พูดทำไม่ได้ <laughs> ยืนไม่ได้ ถ้าทำก็ต้องมีคนช่วย ทำได้แต่คุม <laughs> เดี๋ยวให้ลูกออกมาก่อน เมื่อวานน้องกายก็ไปเที่ยวหาพ่อเขา เอาไปเที่ยวหาแม่ แม่บอกว่าอีกสองเดือนประมาณ ธันวา แล้วเขาบอกว่า เดือนหน้าก็จะไปหาพ่อเขา พ่อเขาอยู่ลำพูน นายเขาย้ายมาลำพูน เขาอยู่ข้างในนายน้องเขาก็ทำอาหารให้นาย <laughs> เพื่อนเพื่อนเขาในหมู่บ้านล้อว่า คงไม่ได้ออกแล้วมั้ง ทำอาหารอร่อย <laughs> แล้วแล้วไวน์เนี่ยเขาเขารู้จักหมดค่ะลูกชาย เขารู้จักไวน์หมด แล้วก็ แล้วก็ เขาเขาอยู่ร้านอาหารเขาจะต้องเป็นคนสั่งสั่งของค่ะ ไวน์เขาก็ต้องสั่งเขาเป็นคนสั่งไวน์ด้วย ว่าจะให้เขาทำอยู่ที่บ้าน เขาไปเป็นลูกน้องคนอื่นก็คงอายุห้าสิบแล้วนี่ ต่อไปก็ให้น้องกาย ถ้าเราเปิดร้านจริงๆก็ให้เขาทำกับน้องเขา ให้ทำกับน้องเขาแล้วก็ ต่อไปก็ให้น้องกายสืบต่อ เอ่อ พ่อดวงเขา ทำอาหารทั้งสองคน ทั้งสามคน เออ เมื่อก่อนเนาะพ่อน้องพลก็ปีหมู น้องพลก็ปีหมู เอ่อ ออสก็ปีหมู ลูกคนโตก็ปีหมู เขาดวงเขาต้องทำเกี่ยวกับอาหาร ปีหมูปีหมาเนี่ยนะคะ แต่เราทำคนเดียวอ่ะไม่ขึ้นไม่ไปเราปีงู แต่ถ้าเราทำอาหารเราต้องทำกับคนปีหมู <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ